ร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare 3 และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาลอง Man-O-War กระสุนเทอร์ไมต์นะครับ กระสุนไฟนั่นแหละนะครับ เห็น มีคนอยากให้เล่นหลายคนเลยนะครับ แล้วก็ผมไปดู คลิปคนไทยไม่ค่อยเด้งมาหน้า feed ผมเท่าไหร่นะครับสำหรับปืนต่างๆ ที่มันน่าสนใจเนาะเกี่ยวกับเกม Call of Duty Mobile นะครับ ก็ มีในคลิปต่างชาตินะผมก็ดูพี่ๆต่างชาติเขาแต่ละคนนะครับ ว่าเขาแต่งยังไงอะไรยังไง แล้วผมก็มาลองเองเจอเมื่อกี้เจอแบบ ที่มันแทบจะแบบ คือมันมีโอกาสติด meta ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ถ้าเมื่อเทียบกับกระบอกอื่น แต่ข้อเสียมันก็มหาศาลเช่นกันนะครับเนาะเมื่อเจอแบบพวก top meta อย่างเงี้ยนะครับ เนาะก่อนจะไปฟัง วิธีแต่งปืนนะครับ แล้วก็เทคนิคการแต่งแล้วก็พวกข้อเสียข้อดีอะไรของมันเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ นะครับในตัวเกมมีกระดานหลายกระดานให้เราแบบเลือกซื้อกันเลยนะครับโอ้โหเยอะไปหมด แล้วก็ใครที่รอฟาวัน skin Bright God กลับมานะครับ Bright Blade นะครับ skin นี้ก็คือบอกเลยว่า ภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับ มันของแท้เลยนะครับ skin นี้มันยิงง่าย ยิงดี feel ดี reload ก็แบบมัน reload แล้วมันทำให้แบบอยากจะยิงต่อคือยิงตัวแรกไม่ได้ต้องมีตัว 2 ตัว 3ผ่านไปแน่นอนนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะ ผมลองไปเก็บตามพื้นมาแล้วนะครับ เพราะยังไม่ได้นะมันเหลือช่องเดียวเห็นไหมล่ะ ผมก็ว่าจะจัดตัวไซเรนก่อนเนาะไซเรนก็น่าจะอยู่อีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์น่าจะหมดแล้วนะครับ ผมก็เหลือช่องสุดท้ายเหมือนกันนะครับเนาะรักพี่เสียดายน้องมาก แต่ว่าตัวคอ Mythic มันไม่ค่อยวนจริงๆนะครับ มันวนยากนะครับฟาวันเนี่ยน่าจะวนรอบ 2 รอบแล้วมั้งสำหรับ skin Bright Blade ตัวนี้นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ หาร้านเติม CP ถูกๆนะครับ รวดเร็วปลอดภัยถูกกว่าเติมเองนะครับ ร้าน Richman Shop ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ โอเคมาดูของแต่ง Man-O-War กันดีกว่านะครับ Man-O-War เนี่ยหลักๆเลยคือวันนี้เราจะเป็น man-o-war กระสุนไฟใช่ไหมครับ เป็น Thermite Ammo นะครับ จะใส่เป็นแม็กตัวนี้นะครับ ซึ่งภารกิจมันเนี่ยถามว่ามันการที่จะได้มาเนี่ยยากไหมไม่ยากครับแต่นานชิบหายเลยจริง ๆนะครับ เพราะมันจะคาบลูกคาบดอกตรงที่ว่า คุณไม่รู้ว่าคุณจะเล่นเป็นแบบว่าโหมดไหนดีระหว่าง Free for All กับ Hard Point นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำเนาะก็มาเดี๋ยวเรามาดูกัน มันอยู่ตรงไหนวะ อันนี้เปล่าวะ อันนี้นะครับ เริ่มแรกมาเนี่ยมันสังหารระเบิดสังหารก็หาระเบิดนะครับระเบิดไอ้ที่มันปาแล้วแตกนะครับ ก็ใช้ระเบิดอันนั้นก็ได้นะครับ ใช้ score streak ก็พวก ป้อมปืนพวกเฮลิคอปเตอร์ที่มันยิงได้อะแล้วก็พวก swarm พวกอะไรเงี้ย Predator missile เนี่ยเขาเรียก score streak นะครับสำหรับมือใหม่เนาะก็ใช้ฆ่า 15 ครั้ง เอ้ย ใช้แค่ 15 ครั้งไม่ต้องฆ่านะครับ อันต่อมาก็ต้องฆ่าด้วยนะครับ ใช้ score streak อันเมื่อกี้แหละฆ่า 25 คนในโหมด MP นะครับ อันต่อมาที่จะได้กระสุนไฟและใช้ทักษะ Operator ก็คือทักษะ Operator ก็คืออันนี้นะครับ skill ตัวนี้นะครับ แนะนำถ้าไวๆหน่อย ถ้าคุณไม่ได้ยิงแบบ Free for all แบบจบ 20 จบ 20 ทุกตาเนี่ยนะครับแนะนำเล่น hard point นะครับนานหน่อยแต่อาจจะได้สักเกมละ 3-4 อันนะครับแต่ถ้าเน้นไวคุณคิดว่าคุณจบ 20 ทุกตา free for all ไวสุดนะครับเนาะแต่ว่าก็จะมือหงิกหน่อยนะครับเพราะว่ามารอบทางเลยนะครับแต่ถ้าเก่งก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับนะไม่ใช่ผมนะหมายถึงคนอื่น โอเคมาวิธีการได้ Thermite Ammo ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยคือเราแต่งใส่ตัวนี้ไปอยู่แล้วครับแล้วก็สังเกตอะไรไหมครับผมไม่ใส่นะครับ AR ปืนนี้เวลาใช้ปืน Thermite Ammo ผมไม่ใส่เพิ่มระยะ damage สักชิ้นเลยถามว่าทำไม ความแรงนะครับมันไม่ได้มาจากระยะตัวปืนนะครับไม่ได้มาจากระยะนะครับมันมาจากกระสุนนั่นเองนะครับเท่าที่ไป test เนี่ย base stat base ความแรงค่าพลัง damage ตัวปืนจะอยู่ที่ 10 ถึง 11 นะครับประมาณอกหรือลำตัวเนี่ยจะนัดละ10นะครับถ้าเป็น damage pure ๆนะไม่รวมไฟเผานะเพราะว่าไฟเผาผมว่า damage มันคงไม่ยุ่งกับระยะอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นกระสุนไฟอะถ้าอิงจากชีวิตจริงมันก็อยู่ที่กระสุนเพราะว่าไฟมันไม่น่าจะอยู่ที่ระยะนะครับเนาะโอเคนะครับใครคิดเห็นยังไงกับของแต่งใครคิดเห็นยังไงกับ loadout ผมลองคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ใน rank Legendary กันเลยนะครับ โอ้ มันข้อเสียเลยคือเรายิงแล้วเราจะยิงปุ๊บตายปั๊บไม่ได้นะครับมันจะยิงแล้วมันต้องรอ delay หน่อยนึงนะครับ ยิงแล้วมันต้องรอ delay สักแป๊บหนึ่งมันถึงจะตายนะครับนี่ก็ข้อเสียนะครับถ้าจบเลยเนี่ยยากผมบอกเลย ในระยะใกล้ๆนะแต่ไกลๆเราถ้าเรายิงได้สักเม็ดหนึ่งมันก็ ของดีนะครับ โอ้ ไฟมีโอกาสโดนเราด้วยนะลืมบอก ระวังกันด้วยนะครับ ตายมันยิงแล้วมันไม่ตายเลยเว้ย ตายป่ะตรงนั้นนะโอเคยิงไปครึ่งหลอดนะครับแล้วมันก็เผาพอดี โอ้โหเฮียจะปาดโดนอยู่แล้วเมื่อกี้นี้มีตัวมาซ้อนมัน3ตัว ไปกินแล้วโดนเราทำงานลูกพ่อ โอ้โหมันมาหลัง2ตัวเพื่อนจะกันไหวแล้วเพื่อนน่าจะกันอยู่เพื่อนเรามีของมีอะไรเดี๋ยวเราตลบหลังมันอีกที ตาย ต้องใจเย็นๆมากอะจะเล่นกระสุนอันเนี้ย มันไม่ได้ตายเลยเว้ย มันตายปะเนี่ย มันไม่ได้ตายเลยแล้วมันแบบทำให้เราแบบได้คิวด้วยเว้ยมันยิงไปแล้วมันแบบเจ็บไหมเจ็บแหละมันเจ็บครับเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้โดนตีนไปอะโดนตีนไปนัดเดียวเองมั้ง สงสัยเลือดน่าจะไม่เต็มหลอดครับ ความแรงเนี่ยไม่เถียงครับมันแรงจริงแต่มันไม่ได้ตายแบบ โอ้ยหมากัด แต่เราได้คิวอยู่อะพยายามยิงแล้วมันต้องถ้าเจอ2131ผมว่าเล่นยากครับปืน ไม่ใช่ปืนนี้หรอกเอาจริงถ้าman-o-war ปกติมันเล่นได้ เนี่ยโดนไปนัดหนึ่งไอ้นั่นตายแน่เลยตายปะ เนี่ยเราโดนกระสุนตัวเองได้ครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยไอ้ถ้าเดินมาเงี้ยทะลุแล้วไฟมันติดคู่เนี่ยอันเนี้ยโกงครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้แต่ระวังโดนไฟตัวเองนะครับ มีช็อตฮาๆมาเพียบละผมบอกเลย โดนไฟตัวเองตายนี่คือเสียโลโก้จ้ะ โอ้ยไอ้นี่โดน ไอ้โดนกระสุนไฟกูตายแล้วกูก็ตายด้วยไอ้โดนไฟตัวเองโอ้ นี่ไงจะอ้อมหลัง ตายไหมนะมึงอะนี่ไงโดนเป็นสองนัดโดนเป็นนัดสองนัดเลยนะประมาณ1-2 นัดแรงความแรงไม่เถียงครับแต่เจอ2131นะถ้าไม่ได้เดินมาแบบ มาด้วยกันอ่ะผมบอกเลยลำบาก โดนไฟไปตายไหมน่ะตายนะครับร้อนนะครับมาทั้งระเบิดไฟมาทั้งกระสุนไฟนะครับ ตาย ด้วยความที่มันแบบนัดมันน้อยเว้ย เราก็เอาแบบอะไรที่มันช่วยเรามาเช่น reload ไวขึ้นนะครับแล้วก็ซูมไวขึ้นนะครับ อันนั้นตายแน่นอนนั่นเนี่ยโอ้โหแค่แตะแบบแปะๆพอเลยอะหันเป้าหนีเลย เฮ้ยตายปะนะเฮ้ยโดนไปนัดเดียวไอ้เหี้ยนี่นัดเดียวตาย ยูเวอร์ไปวะ แต่เราก็ตายด้วยอะถ้าเอาไปป่วนไปอะไรยิงในจุดที่มันยืน stack ยืนแบบยืนทับกันนะครับ เฮ้ยนั่นโดนไปนัดนึงไอ้เหี้ยไม่ตายน่าจะปางตายเลยอะโดนยิงกลางหลังไปนัดนึง ไอ้เหี้ยนึกว่าปันใจนี่ใส่ผมไหม ร รอไปไหนหมด โดนไปนัดหนึ่งนัดหนึ่งนะ จะยิงหลังเพื่อนเราหรอ ถ้ารู้สึกว่าจะเอาชัวร์ให้กดตายทันทีนะครับแนะนำนะครับ ยิง3นัดอัดมันซะ3นัด อัดไปเลย3นัดนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองโดน3นัดคือตายแน่นอนเนาะ แต่ถ้าจะแอคหล่อแบบแม็กเดียวได้สัก 2-3 ตัวอะไรเงี้ยก็ไม่ว่ากัน ตายไปเนี่ยไม่ตายที่มันโดนไปนัดเดียวมันวิ่งจุก เชื่อแล้วล่ะว่าคนเราวิวัฒนาการมาจากลิงนะครับ ตายแล้วสวย สไลด์ดีนักลูกซองเฮียเพื่อนกูปาดช็อตเดียวฟุบ ไอ้นั่นตายแน่นอนถ้าโดนไป2นัดเนี่ยเราลากตัวอื่นได้เลยครับปล่อยเลยถึงเราจะตายแล้วเรายิงฝากไอ้ตัวที่2ไว้สักนัด2นัดเนี่ยโอกาสมันตายก็สูงแล้วนะครับ มาเดี๋ยวได้เวลาจบแล้ว man-o-war มันช่วยไหม ช่วยเขาไม่ค่อยได้นะครับ เพื่อนเข้าหน่อยเพื่อนไอ้เหี้ยกูเปิดให้3ตัวป้อมปืนก็แหกแล้ว ควรจะได้แล้วล่ะจุดเนี้ยไม่งั้นแพ้นะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอตัวที่2ไม่โดนกระสุนหมดก่อน คือผมเพิ่งปรับตัวอันนี้คือ วอลมาลงแรงเลยอย่างเงี้ยครับ เนี่ย2นัดอะพอปล่อยเลย2นัดปุ๊บลากเป้าหนีเลย2นัดลากเป้าหนีเลยครับไอ้นี่ก็โดนไฟไปแล้วกดเกาะเพชรขึ้นมาถูกจังหวะจริงๆนะมึง ไอ้นั่นโดนไฟผมไปด้วยแล้วก็โดนกระสุนไฟไปด้วยมาเอ้ยคราวนี้ ผมมาจากตระกูลอุจิฮะนะครับ โอ้ยโดนแต้มเดียวแต้มเดียวขอแต้มเดียว ไอ้เหี้ยมีโอกาสแพ้เนี่ยไอ้เหี้ยแต้มเดียวเพื่อน ผมโดนนี่ว่ะเหี้ยเพื่อนทีมเราแพ้ว่ะ แต้มเดียวมันเหยียบกันไม่ได้เรียบร้อยละมันเอา Stealth Chopper แล้วครับ bye bye เกมนี้ ประมาณนี้นะครับก็ถามว่าโกงไหมนะครับมันโกงมันดีครับแต่ทีมเรานำแล้วเหลิงเมื่อกี้ โดนพลิก149 150เอ้ยอายเขาชิบหายเลย ปืนโคตรดีแต่แบบแปลกๆนะเกมนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้า combo กันเนี่ยเรียกว่าอะไรอ่ะถ้านั่นเหลือไม่เต็มหลอดอ่ะ ยิงมันไปนัดหนึ่งอะครับมันตายแน่แต่มันไม่ได้ตายทันทีนะ มันจะทิ้งระยะหน่อยแล้วค่อยตายแล้วถ้าเขาจับเป็นเอกจับเกาเนี่ยครับเขาสวนมาพรวด คุณจะอยู่ยังไงอะครับตายนะครับเล่นปืนนี้เนี่ยถ้าคุณไม่ได้แบบผมว่ามันน่าจะ god mode ระเบิดโหมด frontline โหมดอะไรที่ ยึดพื้นที่เล่นได้นะครับแล้วแคมป์จุดๆนั้นไปเลยสายแคมป์จะเหมาะแต่ผมก็เล่นบุกแบบบุกที่ผ่านไว้วอดมันก็เหมาะนะครับขอให้อย่างเดียวยิงให้มันโดน2นัดแล้วจากนั้นถ้าสมมติเจอจังหวะ2 1 3 1เนี่ยยิงแจกไปคนละ2นัดจากนั้นคุณก็ดีส้นตีนเอาเองนะครับเพราะมันไม่ตายทันทีเสี้ยววิประมาณ1วิครึ่งวิเนี่ยมันเล่นปืน meta Fennec เกาอะไรกันอย่างเงี้ยครับมันวิ่งพรวดตามหลังเรายิงหลังเราแหกแหละคุณแจกให้มันไปคนละ2เม็ดแล้วคุณต้องหนีก่อนช่วงแรกนะครับนะถ้าคุณไม่โยกหลบไม่อะไรเลยก็มันสวนแตกเหมือนกันนะครับคุณ kill เยอะคุณก็ตายเยอะมันก็อาจจะแพ้ได้ถ้าเป็น hardpoint เนาะแต่ถ้าเป็นโหมดอื่นที่ใช้ kill การันตีอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้ครับยิง30กว่าตัวนะครับเอาจริงไม่ค่อยค่อนข้างว้าวนะ มันก็รู้สึกบางทีมันแต่บางทีก็รู้แบบเฮ้ยไอ้เหี้ยกูยิงได้แล้วกูตายทันทีเลยเหมือนแบบ เหมือน trade ไป trade มามันอาจจะดูมันแต่นำยิงเก็บ2เก็บ3ทีนึงมันก็อาจจะหล่อกว่าหรือเปล่าเวลาทำคลิปอะไรเงี้ยเนาะประมาณนี้ครับสำหรับ Man-O-War กระสุนเทอร์ไมต์โกงไหมโกงครับแต่มีข้อเสียเยอะไหมเยอะครับหนึ่งเลยยิงแล้วไม่ได้ตายทันทีครับถ้าคุณเจอ top meta อย่าง Fennec เกา HVK อะไร DRS อะไรแรงๆจบไวๆลั่นไวๆเขาสวนมาจังหวะนั้นคุณก็ตายเขาก็ตายครับซึ่งเกิดอะไรขึ้นครับมันก็ไม่ได้ทำให้ทีมเราได้เปรียบถูกไหมครับมันก็ตายทั้งเขาทั้งเราเนาะถ้าเป็นหมวดระเบิดเนี่ยก็เหมือน trade กันไปก็ไม่ได้ได้เปรียบอะไรนักหนาแต่ถ้าวิ่งมาติดๆกันเนี่ยแจกไปแล้วทะลุตัวหลังก็ enjoy นะครับอย่างนั้นคือมันมากมันกว่าเล่นแบบปืน meta แล้วยิงทะลุ2อีกนะครับเวลายิงแล้วแบบเสียงไฟซ่าๆในหูเนี่ยก็ต้องระวังกันด้วยสำหรับใครที่ค่อนข้างที่จะ ใช้การฟังเสียงเนี่ยในการช่วยตัวเองเล่นด้วยก็ค่อนข้างที่จะ มีผลอยู่นะครับมันดังชิบหายเลยนะครับสำหรับเสียงไฟแบบแซ่แซ่แซ่คือแบบน่ารำคาญนะครับแต่ก็นั่นแหละครับมันจะให้มันโกงไปทุกอย่างมันก็ไม่ใช่นะครับแต่ถ้าเรื่องความแรงเนี่ย ผมให้มันเป็นอันดับหนึ่งแล้วผมให้แม่งแรงกว่าโอเดงอีกนะครับเนาะแต่ว่า นะครับ มันไม่ตายทันทีโอเคประมาณนี้สำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ